เวทีนี้ไม่ธรรมดา เพราะครั้งนี้เด็กหญิงวัย สิบสาม ปี ต้นข้าวสุปรียา เตรียมขึ้นเวทีเดียวกับศิลปินแกรมมี่โกลด์ระดับประเทศ คอนเสิร์ตใหญ่แห่งปีที่กำลังจะสั่นสะเทือนวงการลูกทุ่งไทย สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้แอดมินสาวไอมีข่าวใหญ่ระดับประเทศ ที่แฟนคลับลูกทุ่งทุกคนไม่ควรพลาดเด็ดขาดค่ะ เพราะนี่คือปรากฏการณ์ครั้งสำคัญที่กำลังจะเกิดขึ้นในวงการลูกทุ่งไทย เมื่อเด็กหญิงวัยเพียง สิบสาม ปี ที่แฟนเพลงทั้งประเทศรู้จักกันดีในชื่อ ต้นข้าวสุปรียา ศิลปินลูกทุ่งดาวรุ่งขวัญใจมหาชนกำลังจะขึ้นเวทีเดียวกับศิลปินระดับตำนาน จากค่ายยักษ์ใหญ่อย่างแกรมมี่โกลด์ เวทีนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะนี่คือมหกรรมคอนเสิร์ตดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ยกขบวนศิลปินกว่า สามสิบ ชีวิต จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และแกรมมี่โกลด์ไปเสิร์ฟความสุขให้กับพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศ ตลอด สี่ จังหวัด สี่ สัปดาห์เต็ม และแน่นอนค่ะ ต้นข้าวสุปรียา ลูกสาวแห่งชาติของเรา คือหนึ่งในศิลปินดาวรุ่งที่ได้รับเชิญให้ร่วมขึ้นโชว์ในเวทีใหญ่ครั้งนี้
รายละเอียดงานเริ่มต้นที่จังหวัดชลบุรี วันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดนินจาอมตะ นำทีมโดย ลำยอง น้องหินฮาว ออลี่ ตติยา ไข่มุกรุ่งรัตน์ ต้นข้าว สุปริยา แอม ชนทิชา เพชร คทาวุฒิ นัทมาลิสา แฟรงค์ภัคชน และไอรีน เซลิเวอร์ ต่อด้วยจังหวัดปทุมธานี วันเสาร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดชัชวาลคลองหลวง พบกับหญิงลีศรีจุมพล ออลี่ตติยา ไข่มุกรุ่งรัตน์ ต้นข้าวสุปริยา กีตาร์นิพาพร เป้วิสรุตศักดิ์ นัทมาลิสา แฟรงค์ภัคชน และดีดี้เซลิเวอร์ จังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดเฟรนช์พาร์ค พบกับไผ่พงศทอง ออลี่ตติยา อิดอิสระพงศ์ ต้นข้าวสุปริยา ขิมพัชยาพร นนชานนท์ นัทมาลิสา แฟรงค์ภัคชน และแนทเซลิเวอร์ และปิดท้ายที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ตลาดสุวรรณเกลียวทอง สาขาท่าเรือ พบกับ New Country ออลลี่ตติยา อิดอิสระพงศ์ ต้นข้าว สุปริยา เพชรคทาวุฒิ แบมพิชชาภา นัทมาลิสา แฟรงค์พักชน และดีดี้เซลิเวอร์
นับเป็นการรวมตัวของศิลปินลูกทุ่งคุณภาพระดับประเทศ ทั้งรุ่นพี่มากประสบการณ์ และรุ่นใหม่ไฟแรงในเวทีเดียวกัน บอกได้คำเดียวค่ะว่า สะเทือนทั้งวงการลูกทุ่งไทยแน่นอน และต้องบอกเลยค่ะว่าสำหรับต้นข้าวสุปริยา นี่คืออีกหนึ่งก้าวใหญ่ในชีวิตศิลปิน เพราะนี่ไม่ใช่แค่การขึ้นเวทีทั่วไป แต่คือการได้ยืนเคียงข้างรุ่นพี่ศิลปินระดับแถวหน้าของเมืองไทย ภายใต้โปรเจกต์ใหญ่จากช่องวัน สามสิบเอ็ด และแกรมมี่โกลด์ นี่คือเครื่องยืนยันว่า ต้นข้าวสุปริยา คือศิลปินรุ่นใหม่ที่มีทั้งความสามารถ น้ำเสียง และพลังแห่งหัวใจลูกทุ่งตัวจริง ก่อนหน้านี้ต้นข้าวเคยสร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับทั่วประเทศ ในงาน A Fair อร่อยเกรด A by พี่เอศุภชัย ซึ่งจัดขึ้นที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจังหวัดปทุมธานี โดยในงานนั้นพี่เอศุภชัยถึงกับเอ่ยปากชมกลางเวทีว่า เด็กคนนี้เสียงดีมาก นึกว่ากินแผ่นเสียงเข้าไป คำพูดสั้นๆ แต่สะเทือนวงการลูกทุ่งทั้งประเทศเลยค่ะ และนั่นกลายเป็นจุดที่แฟนคลับจำนวนมาก พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต้นข้าวคืออนาคตของวงการลูกทุ่งไทย จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เส้นทางของต้นข้าวไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ หลายครั้งที่มีข่าวและกระแสในเรื่องของลิขสิทธิ์เพลงดังต่างๆ จนแฟนคลับอดเป็นห่วงไม่ได้ แต่ต้นข้าวก็ผ่านทุกเรื่องราวมาได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง พร้อมแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดี และแฟนคลับทั่วประเทศ และตอนนี้เด็กหญิงวัยเพียง สิบสาม คนนี้กำลังจะมีซิงเกิลเพลงแรกเป็นของตัวเอง ซึ่งแฟนคลับทั่วประเทศต่างรอคอยค่ะ ต้นข้าวเคยออกมาโพสต์เองว่า เพลงแรกของหนูทำออกมาเพื่อขอบคุณแฟนเพลง รอฟังได้เลยค่ะ และในรายการสุปริยามหาลาภ อี พี สาม จะเป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้ยินเพลงนี้อย่างเป็นทางการ พร้อมกับเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ คือการปรากฏตัวของคุณพ่อคุณแม่แท้ๆของสุปริยา ที่จะมาร่วมพูดคุยและเปิดใจในรายการนี้ด้วยค่ะ แอดมินเชื่อว่าหลายคนต้องตั้งตารอค่ะ เพราะนอกจากเราจะได้ฟังซิงเกิลเพลงแรกในชีวิตของต้นข้าวสุปรียาแล้ว เรายังจะได้รู้จักตัวตนของเธอมากขึ้น ได้เห็นความอบอุ่นของครอบครัว และได้เห็นภาพของเด็กหญิงคนหนึ่งที่กำลังเติบโตขึ้นบนเส้นทางศิลปินลูกทุ่งอย่างงดงาม สุดท้ายนี้ แอดมินสาวไอจากช่อง Gossip Buzz มักหมอลำนิวส์ขอร่วมส่งแรงใจให้ต้นข้าวสุปรียา ให้สุขภาพแข็งแรง เดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไป และให้เพลงใหม่ของน้อง กลายเป็นเพลงที่ครองใจแฟนคลับทั่วประเทศค่ะ อย่าลืมติดตาม ดวลเพลงลูกทุ่งสัญจร พร้อมร่วมส่งกำลังใจให้ต้นข้าวสุปรียา และศิลปินลูกทุ่งทุกคนบนเวทีใหญ่ครั้งนี้ด้วยนะคะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง GOSSIP BUZZ มักหมอลำนิวส์แอดมินสาวไอ เพื่อไม่พลาดทุกเคลื่อนไหวในวงการลูกทุ่งไทยค่ะ ขอลาด้วยคำว่า ยิ้มเยอะๆ พูดเพราะๆ ไม่ทะเลาะกับใคร คำจากต้นข้าวสุปรียา สวัสดีค่ะ
นะคะ สองสาม เสียงปรบมือให้แฟนๆด้วยค่ะ สุดยอดเลยนะคะ คงไม่มีพ่อแม่ได้มารักหนูเยอะขนาดนี้นะคะ ฉะนั้นหนูขอตอบตรงนี้เลยนะคะว่านักร้องเปิดหมวกคนนี้ นักร้องบ้านนอกคนนี้นะคะจะขอมอบเสียงเพลงตลอดไป เพราะพ่อแม่ เปรียบเสมือน ดวงใจ ของหนูค่ะ